สวัสดีครับ กลุ่ม สองขีดสิบ sec สอง วิชา Computer Organization วันนี้นะครับ หัวข้อที่เราจะมานำเสนอก็คือการ hash ข้อความด้วยระบบ เอ็ม ดี ไฟว์ และการนำมาประยุกต์เป็นซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์เบื้องต้นนะครับ scope ที่เราจะดูในวันนี้ก็เริ่มตั้งแต่ว่า เอ็ม ดี ไฟว์ เนี่ยมันคืออะไร และการนำข้อความผ่านด้วยระบบ เอ็ม ดี ไฟว์ เนี่ยจะมีลักษณะอย่างไร คำว่า เอส เอ็ม นะครับ ย่อมาจากคำว่า Simple Message เดี๋ยวเราจะเห็นในสไลด์ถัดๆไปนะครับ Simple Message ก็คือข้อความที่อยู่ในลักษณะ text เบื้องต้นธรรมดานั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่ สาม และขั้นตอนที่ สี่ เนี่ยเราจะมาดูว่า เอ็ม ดี ไฟว์ สามารถนำมา implement เป็นซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์เบื้องต้นได้อย่างไรนะครับ และในข้อเอ่อหัวข้อสุดท้ายเราจะมาดูว่า Computer Organization เนี่ยมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับระบบ เอ็ม ดี ไฟว์ ของเราอย่างไรนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า เอ็ม ดี ไฟว์ คืออะไร เอ็ม ดี ไฟว์ เนี่ยย่อมาจากคำว่า Message Digest Algorithm Version ไฟว์ ซึ่ง Message Digest เนี่ยก็คือการย่อยข้อความ ซึ่งมี Input ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่า Output เนี่ยต้องมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต คงที่และต้องเป็นตัวเลขฐาน สิบหก นั่นเอง ตัวเลขฐาน สิบหก นะครับ ก็คือไล่ตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปจนถึง A B C D E F นะฮะ ถ้าเป็นตัวเลขฐาน สิบ ก็คือแค่ ศูนย์ ถึง เก้า ปกติที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะฮะ ถ้าเป็นเลขฐาน สอง ก็คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง นั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วนะฮะ ศูนย์ กับ หนึ่ง เนี่ยเราจะใช้ represent คือ หนึ่ง บิต ศูนย์ คือ หนึ่ง บิต และ หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง บิต ในตัวเลขฐาน สอง นะ นั้นในฐาน สิบหก เนี่ย ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม จนถึง A B C D E F เนี่ย แต่ละตัวมันจะมีขนาด สี่ บิต อย่างเช่น F เนี่ยฮะ ก็จะมีขนาด หนึ่ง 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 ส่วน ศูนย์ เนี่ย พอตีความเป็นเลขฐาน สอง ก็คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ก็คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่ง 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 ก็คือ F นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ฐาน สิบหก เหล่านี้เนี่ยจะมีขนาด สามสิบสอง ตัวนะฮะ นั้นถ้าเราเอา สี่ คูณ สามสิบสอง ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต เป็น output ตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งการ hash ข้อมูลแบบ เอ็ม ดี ไฟว์ เนี่ยก็ยังมีเค้าคลึงที่คล้ายกับการ hash ได้ base หกสิบสี่ ในวิชา Computer Network นั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับว่าอย่างเช่นผมมีคำว่า hello ce นะฮะ ต้องการ hash ด้วย เอ็ม ดี ไฟว์ เนี่ยเราจะทำอย่างไร ปัญหามันอยู่ที่ว่า hello ce เนี่ยฮะ มันมีขนาด ห้าสิบหก บิต รู้ได้อย่างไรว่า hello ce มีขนาด ห้าสิบหก บิต เพราะว่าถ้าเราเปิดตาราง ASCII แล้วเนี่ยฮะ H E L L O C E นะฮะ มี เจ็ด ตัวอักษร และแต่ละตัวอักษรมีขนาด แปด บิตนะ นั้น แปดคูณเจ็ด ก็เลยมีขนาด ห้าสิบหก บิต นั่นเองนะครับ ถ้าเปิดตาราง ASCII เนี่ยฮะ H ตัวใหญ่ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ หนึ่ง ศูนย์ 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 นะฮะ ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง E ใหญ่นะครับ จากนั้นเนี่ยฮะ ให้เราเติม หนึ่ง ตัวเดียวนะ เติม หนึ่ง ตัวเดียวเข้าไป หลังจากนั้นเติม ศูนย์ ต่อท้ายไปเรื่อยๆนะฮะ ให้ครบ สี่ร้อยสี่สิบแปด บิต ทำไมต้องเติมให้ครบ สี่ร้อยสี่สิบแปด บิต เพราะว่าอีก หกสิบสี่ บิตที่เหลือเนี่ยถ้าเราคำนวณง่ายๆ คือ สี่ร้อยสี่สิบแปด บวก หกสิบสี่ เราจะได้ ห้าร้อยสิบสอง ไอ้ หกสิบสี่ บิตเนี่ยนะฮะ เราจะ represent ด้วยขนาดของ hello C E ส่วน สี่ร้อยสี่สิบแปด บิตเนี่ยครับ คือคำว่า hello C E ที่ได้จากการเปิดตามตาราง ASCII และการเติม หนึ่ง ศูนย์ ลงไปนะครับ ถ้าดูจากตารางที่ลูกศรผมชี้อยู่นะครับ ผมไล่ตั้งแต่ฝั่งขวาสุดก่อนละกัน ฝั่งขวาสุดเนี่ย ผมเขียนคำว่าขนาดของ hello C E ขนาดของ hello C E เนี่ยมี ห้าสิบหก บิต นั้นถ้าเรามาแปลงเป็นเลขฐานสองเนี่ยนะ ก็จะได้ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 โปรดสังเกตว่าแต่ละบล็อกเนี่ยผมทำให้มันเป็น แปด บิต เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจนะครับคำว่า hello C E ก็คือลอกจากด้านบนลงมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วน หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สังเกตว่า หนึ่ง เนี่ยจะเติมแค่ตัวเดียวนะ อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ส่วน ศูนย์ เนี่ยเราจะเติมไปเรื่อยๆนะ ให้ครบ สี่ร้อยสี่สิบแปด บิต นั้น output ที่ได้ก็จะได้ตามตารางนี้เลยนะครับ step ที่สามนะครับ เราจะสร้าง buffer ขึ้นมาสี่ตัวเพื่อทำมาจัดการเกี่ยวกับข้อความที่เราจะต้องการย่อยนะฮะ buffer สี่ตัวนี้นะครับ คือ A B C D ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมีขนาด สามสิบสอง บิต ถ้าเราเอา สี่ คูณ สามสิบสอง เข้าไปเนี่ยนะฮะ เราจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต ซึ่งไอ้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตนี่แหละก็คือขนาดของ output ของ Message Digest ไฟว์ นั่นเองนะ โดยแต่ละ buffer เนี่ยฮะ เราจะกำหนดค่าเริ่มต้นอย่างเช่น A คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฐาน สิบหก ย้ำนะครับว่าฐาน สิบหก ส่วน B boy คือ แปด เก้า A B C D E F ฐาน สิบหก ส่วน C cat ก็ย้อนกลับกันฮะ คือ F E D C B A ก็ แปด ส่วน D dog คือ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นั่นเองนะครับ ใน step ที่สี่นะครับ เราจะนำ buffer ทั้งสี่ตัวเนี่ยผ่านการ process แต่ละขั้นตอน เดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ ว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมีลักษณะอย่างไร เริ่มแรกนะครับ จากขั้นตอนที่สามเนี่ยเราสร้าง buffer A B C และ D ออกมาลักษณะอย่างนี้นะฮะ โดยแต่ละ buffer เนี่ยนะฮะ ก็จะมีขนาด สามสิบสอง บิต ตามที่ผมอธิบายไว้แล้ว ขอให้เข้าใจตรงกันว่าเมื่อผมขีดและเขียนเลข สามสิบสอง เนี่ยหมายความว่า input ที่เข้าผ่านมาแต่ในละ buffer เนี่ยฮะมีขนาด สามสิบสอง บิตนั่นเองนะและ output ที่ได้ในการผ่านการ process รอบแรกเนี่ยฮะก็ยังเป็น A B C D เหมือนกัน แต่ว่าค่าของแต่ละอันเนี่ยจะเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะครับ โดยใน เอ็ม ดี ไฟว์ เนี่ยนะฮะเราจะทำการ process ทั้งหมดด้วยกัน สี่ process นะ process อันนี้คือ process ที่ สาม และสุดท้ายก็คือ process ที่ สี่ นะฮะพอจบ process ที่ สี่ ปุ๊บเนี่ย output ที่ได้เนี่ยครับยังไม่ใช่ message digest ไฟว์ เลย แต่ว่าเราจะเอา buffer ที่เราเริ่มต้นเนี่ยนะฮะมาทำการ addition modulo addition modulo ก็คือการบวกเข้าไปก่อนครับ ตามปกติแล้วค่อยหา mod คือหารและเอาเศษนั่นเองนะครับ addition modulo เนี่ยฮะเราจะใช้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วมีบวก อยู่ข้างในนั่นเอง ก็จะได้หน้าตาออกมาลักษณะประมาณนี้ครับ และ output ที่ได้จากการ addition modulo เนี่ยฮะเราจะเรียกว่า message digest นั่นเอง ซึ่ง message digest นี่นะฮะเราจะเรียกรอบนี้ว่ารอบที่ศูนย์นะฮะ ซึ่งยังไม่จบครับ เราจะเอา message digest เนี่ยผ่านรอบที่รอบที่ หนึ่ง รอบที่ สอง และรอบสุดท้ายเป็นรอบที่ สาม แล้วแล้วเราแล้วเราจึงจะได้ message digest ไฟว์ ออกมาตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ แต่ว่าในสไลด์นี้นะฮะ เราจะ scope แค่เอ่อรอบที่ศูนย์ก่อน และรอบที่ สอง สาม สี่ เนี่ย ก็เหมือนกับรอบที่ศูนย์เลยนะครับ ไม่มีอะไรต่างนะครับ โดยแต่ละ process เนี่ยฮะ สิ่งที่เราต้องให้ความสนใจตัวแรกคือคำว่าฟังก์ชัน ฟังก์ชันแต่ละตัวที่ใช้ในแต่ละ process เราจะใช้ฟังก์ชัน f g h และ i ซึ่งฟังก์ชันแต่ละตัวผมจะเปิดในสไลด์ต่อต่อไปว่า f g h i เนี่ย เป็นฟังก์ชันที่เอา buffer แต่ละตัวมากระทำอะไรกันบ้างนะครับ สิ่งที่สองที่เราต้องให้ความสนใจคือคำว่า constant constant ใน เอ็ม ดี ไฟว์ เราจะใช้สัญลักษณ์ย่อว่าตัว T ซึ่งแต่ละ process เนี่ย เราจะใช้กันทั้งหมด สิบหก constant ก็คือ ศูนย์ถึงสิบห้า ในรอบที่ หนึ่ง สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ในรอบที่ สอง สามสิบสอง จนถึง สี่สิบเจ็ด ในรอบที่ สาม และ สี่สิบแปด จนถึง สามสิบ เอ่อ หกสิบสาม ในรอบสุดท้ายรอบที่ สี่ นะฮะ แล้วสิ่งที่ สาม ที่เราต้องให้ความสนใจคือคำว่า part of text ก็คือสัญลักษณ์ตัว x นั่นเองนะครับ เอ็กซ์ เค นั่นเอง เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่ามันคืออะไรนะครับ โดยแต่ละ process เนี่ยเราจะมีสิ่งที่สี่ที่เราให้ต้องให้ความสนใจก็คือ plain text ซึ่งมีขนาด ห้าร้อยสิบสอง บิต ในสไลด์ที่ผมอธิบายไปในสไลด์นี้นะก็คือ ห้าร้อยสิบสอง บิตตรงนี้นี่เองนะครับ ก็นำมา process แต่ละอันในลักษณะแบบนี้นะครับ ห้าร้อยสิบสอง นั่นเองนะ นั้นขั้นตอนที่สี่เนี่ยก็จะได้มาลักษณะประมาณนี้นะครับ ในสไลด์นี้นะครับ เราจะมาดูว่าค่าคงที่ทั้ง หกสิบสี่ ตัวเนี่ยมีค่าเท่าไหร่กันบ้าง และฟังก์ชัน F G H I เนี่ยเกิดจาก buffer แต่ละตัวกระทำกันอย่างไรบ้าง ผมเริ่มตั้งแต่ฝั่งซ้ายสุดก่อนเลยนะครับ I เนี่ยคือฝั่งเอ่อ constant ที่ ศูนย์ จนถึงค่า constant ที่ หกสิบสามนะส่วน K K คือ part of text นะ ถ้าดูจากฝั่งขวาตามที่ผมทำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ย X K ก็คือ part of text นะฮะ ส่วน T I ก็คือ constant นั่นเองนะครับ ก็คือ constant ฝั่งตรงนี้นะฮะนั้น constant ที่ ศูนย์ ก็จะได้ D เจ็ด หก A A สี่ เจ็ด แปด สังเกตว่า constant แต่ละตัวเนี่ยนะฮะ มีขนาด สามสิบสอง บิตนั่นเองนะ D เจ็ด หก A A สี่ เจ็ด แปด มี แปด ตัวนะฮะแปดคูณสี่ก็ได้ สามสิบสอง เพราะว่าเป็นฐาน สิบหก นะครับ เรามาดูฝั่งขวากันครับ ฝั่งขวาเนี่ยจะใช้ฟังก์ชัน F G H I เวลาเห็นเครื่องหมายลูกศรขึ้น ลูกศรลง หรือเครื่องหมายประมาณนี้นะ ขอให้รู้ว่ามันคือเครื่องหมาย or and แล้วก็ not นะฮะ ส่วนเครื่องหมายวงกลมและมีบวกข้างในนะฮะ เราจะเรียกว่า X O R นะฮะ ซึ่งสามารถศึกษาเพิ่มเติมในวิชา circuit ได้นะฮะ ในพวกของ operation ต่างๆ พวกนี้ ฟังก์ชัน f เนี่ยครับ เกิดจากฟังก์ชัน b and c แล้วมา or กับ not b and d นะ g ก็คือ b and d or กับ c and not d นะฮะ ซึ่งทุกฟังก์ชันเนี่ย สังเกตว่าจะไม่มี buffer A อยู่เลย เพราะว่าฟังก์ชัน A เอ่อ A buffer A เนี่ยครับจะมีการกระทำโดยเฉพาะของมันนะ ตามที่ผมวงสี่เหลี่ยมตรงนี้ไว้นะครับ คือการกระทำของ A โดยเฉพาะนะฮะ ส่วน B C D เนี่ย ก็จะไปผ่าน F G H I ของใครของมันนะครับคำว่าสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ เราจะเรียกว่า shift left amount s หมายความว่าไงครับ หมายความว่าการ shift บิตข้อมูลไปทางซ้าย s ครั้ง อย่างเช่นผมมีตัวเลข หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อย่างนี้นะครับ แล้วผมบอกว่า เฮ้ย ผมต้องการ shift ไปทางซ้ายเนี่ยสามครั้งนะ นั้นเวลาปกติแล้วในในการทำการ shift สามครั้งเนี่ย เราก็เติมศูนย์เข้าไปทางขวาสุด ศูนย์ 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 อย่างนี้เองครับ แล้วไอ้สามตัวนี้ก็ถูกกระเด้งออกไป ตัดทิ้งออกไปนะ นั้น output ที่ได้คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 นั่นเอง นี่คือความหมายของ shift left amount s นั่นเองนะครับ ก็จะได้ output ออกมาเป็น message digest ซึ่งมี buffer A B C D อยู่ สังเกตว่า A B C D ก็ยังเป็นชื่อ A B C D อยู่ แต่ว่า value ของแต่ละ buffer นั้นมันเปลี่ยนไปเท่านั้นเองนะ ซึ่งคำว่า hello C E นะครับ เมื่อทำการ process ผ่านทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสี่ขั้นตอนวนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ ก็จะได้ output ออกมาเป็นฐาน สิบหก อย่างนี้ สังเกตว่า output ฐาน สิบหก เนี่ย เราจะใช้คำว่า ศูนย์ แล้วมีเครื่องหมายคูณตรงนี้นะครับ หรือเครื่องหมาย x นั่นเองนะฮะ เพื่อเป็นการสื่อว่า ศูนย์ x เนี่ย ก็คือเลขฐาน สิบหก นั่นเองครับ ส่วน เก้าสิบสอง จนถึง ศูนย์ b เนี่ยนะ ก็คือ output ที่เราได้ออกมาจากการ hash hello C E ด้วย เอ็ม ดี ไฟว์ นั่นเองครับ ในหัวข้อนี้นะครับ จะเป็นการ implement เอ็ม ดี ไฟว์ ด้วยภาษา C เริ่มจากฟังก์ชันแรกกันก่อนเลยครับ ฟังก์ชันแรกเป็นฟังก์ชัน initialize ในการเริ่มต้น buffer ทั้ง สี่ ตัว สังเกตว่าจะมี buffer A B C และ D แต่ต่างจากที่เราศึกษามาเมื่อกี้ก็ตรงที่ว่าเราจะ implement ให้กลับกันใน สอง บิต อย่างเช่น A ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง ห้า สี่ และ เจ็ด หก ครับ ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง D dog ก็คือ หก เจ็ด สี่ ห้า สอง สาม และ ศูนย์ หนึ่ง ฟังก์ชันต่อมานะครับ เป็นฟังก์ชันอัปเดตไว้สำหรับ pre transition นะครับ สังเกตว่าตัวแปรนี้จะเป็นตัวแปรที่เรียกว่า unsigned int unsigned int ก็คือจำนวนเต็มที่ไม่คิดเครื่องหมายครับ อย่างเช่นผมมีตัวเลข สี่ บิต นั้น unsigned int ก็คือ ศูนย์ ไปจนถึง สอง ยกกำลัง สี่ ลบ หนึ่ง ก็คือ ศูนย์ ถึง สิบห้า ครับ แต่ถ้าเป็น int ปกตินะฮะ ก็จะเป็นลบแปดจนถึง ศูนย์ และ ศูนย์ จนถึง เจ็ด ฮะ นี่คือความแตกต่างของ unsigned int กับ int ปกติในภาษา C นั่นเองนะฮะ แล้วถ้าดูมาเรื่อยๆนะครับ สังเกตว่าเลข หกสิบสี่ เนี่ยนะฮะ ก็คือ size of hello C E ที่เราคำนวณไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ถ้าเปิดตามตารางก็จะพบว่า hello C E เนี่ยจะกินเนื้อที่ไป หกสิบสี่ บิต เพื่อบอกว่า hello C E นั้นเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ครับ ในฟังก์ชันที่ สาม นะครับ เป็นฟังก์ชัน transformation function ซึ่งเก็บค่าของ T I เอาไว้ทั้ง หกสิบสี่ ตัวครับ สังเกตว่าเริ่มจากฟังก์ชัน f ก่อนนะฮะ ฟังก์ชันต่อมาคือฟังก์ชัน g และฟังก์ชันต่อมาคือ h และ i แต่ว่าผมไม่ได้แสดง h เพราะว่าเนื้อที่มันไม่พอนะครับ ก็เลยมาเอามาแค่ สาม อัน สังเกตว่า f ก็คือตัวแรกคือ d เจ็ด หก a a สี่ เจ็ด แปด มันก็คือ t ศูนย์ ในฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ เราจะเรียกว่า final function หลักๆของ final function นั้นนะครับ ก็คือการ pad บิตให้ครบจำนวน สี่ร้อยสี่สิบแปด บิต เพื่อว่าถ้าไปบวกกับ หกสิบสี่ บิตของ size hello C E แล้วเนี่ย ก็จะได้เท่ากับ ห้าร้อยสิบสอง บิตนั่นเองนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับ จะเป็นการ implement เอ็ม ดี ไฟว์ ด้วยระบบ schematic หรือระบบฮาร์ดแวร์นะครับ สังเกตทางด้านซ้ายก่อนนะฮะ เราจะมี call หลักๆ เรียกว่า เอ็ม ดี ไฟว์ iterative call ซึ่งเป็นการวนลูปไปเรื่อยๆจำนวน หกสิบแปด ลูปนะครับ ถ้าซูมเจ้า call นี้ออกมาเนี่ยฮะ ก็จะเป็นภาพทางด้านขวาอย่างที่เราเห็นนะครับ มี Input ก็คือ Data ครับจำนวน สามสิบสอง บิตนะฮะ เก็บไว้ใน buffer ทั้ง สี่ ตัวคือ A B C และ D ฮะ B C D เนี่ยจะไปผ่านฟังก์ชัน F G H I ตามบล็อกไดอะแกรมที่ผมเคยให้ดูไปแล้วนะฮะ หลังจากนั้นก็จะไปผ่านลงมาเรื่อยๆฮะ จนไปถึง shift left amount s ครับ แล้วจากนั้นก็กลายเป็น output ออกมาตามที่เห็นครับ ในหัวข้อสุดท้ายนะครับ เราจะมาดูว่าวิชา Computer Organization เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับระบบ เอ็ม ดี ไฟว์ ที่เรากำลังศึกษาอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากหัวข้อแรกก่อนเลยเป็นการ pad bit การ pad bit เนี่ยคือการเติมศูนย์ให้ครบตามจำนวนที่ต้องการ ถ้าเปรียบเทียบกับวิชา Computer Organization ก็เหมือนหัวข้อที่ สองจุดหกจุดหนึ่ง เรื่องการแปลงจุดทศนิยมเป็น I triple E เจ็ดห้าสี่ นั่นเองนะครับ ถ้าดูจากบรรทัดนี้นะฮะสังเกตว่าค่าของทศนิยมนะครับ แปลงจาก ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ฐาน สิบ นะฮะ เราจะได้ sign magnitude เนี่ยคือลบหนึ่งนะฮะ แล้วอันต่อมาคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ฐาน สอง ซึ่งอยู่ในรูปของการ normalize แล้วนะฮะ เราก็จะได้ หนึ่ง ตรงนี้ออกมา ส่วน หนึ่ง ข้างหน้าก็ตัดทิ้งครับ หลังจากนั้นฮะจะเป็นการ pad bit ครับ เติมศูนย์ลงไปให้ครบตามจำนวน single precision ที่โจทย์ต้องการครับ ในหัวข้อต่อมานะครับจะเป็น bit shifting shift ก็คือการเลื่อนนั่นเองนะครับ อย่างในหัวข้อ สาม สองจุดสามจุดหนึ่งจุดสอง เป็นการคูณเลขฐาน สอง แบบไม่คิดเครื่องหมายนะฮะ ถ้าสังเกตว่าในแบบแรกนะฮะ เป็นการคูณแบบที่ หนึ่งเนี่ยฮะ ถ้าเรามีตัวตั้งกับตัวคูณอยู่ครับ เราจะเลื่อนตัวคูณเนี่ยไปทางซ้ายฮะ ส่วนตัวตัวตั้งขอโทษครับ ตัวตั้งจะเลื่อนไปทางซ้าย ส่วนตัวคูณเนี่ยจะเลื่อนไปทางขวา หนึ่ง ตรงนี้ครับ จะเลื่อนมาอยู่ หนึ่ง ตรงนี้ ส่วน หนึ่ง ตรงนี้จะกลายมาหนึ่งตรงนี้ แล้วเติมศูนย์ไว้ข้างหน้าครับ หรืออีกหัวข้อหนึ่งครับ เป็นการบวกลบเลขทศนิยมแบบ ไอ ทริปเปิล อี เจ็ดห้าสี่ ครับ ตามหัวข้อที่ สองจุดหกจุดสาม ถ้าสังเกตแล้วเนี่ยฮะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยฮะ สังเกตว่ายังไม่เป็นการ normalize เราจึง normalize ค่าผลลัพธ์ออกมาครับ เพื่อให้ได้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แล้วถ้าเลื่อนไปทางซ้ายเนี่ยนะ สองกำลังศูนย์ก็จะมีค่าลดลงก็เลยกลายเป็น สองกำลังลบสองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ implement เอ็ม ดี ไฟว์ ด้วยระบบฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์และตัวอย่างการใช้เบื้องต้นของการ hash ข้อมูลแบบ เอ็ม ดี ไฟว์ นะครับสำหรับการศึกษาชนิดนี้นะครับ เป็นการสรุปเนื้อหา เอ็ม ดี ไฟว์ เพื่อให้เข้าใจให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจได้ง่ายครับ ก็วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอขอขอบคุณครับ